เขาคิดที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่เขากลัวว่าคุณน่ะจะมีแฟนแล้ว ดาว congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณคุยคุยอยู่หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลานี้ที่เขาอาจจะดูเหมือนไม่เข้ามาจีบคุณสักทีนะหรืออาจจะดูเหมือนมีรู้สึกมีใจหรือรู้สึกดีๆกับคุณแต่ก็ไม่ take action อะไรสักทีเนี่ยถ้าถามว่าเขาคิดจะเข้ามาจีบคุณไหมต้องบอกเลยเขาคิดที่จะเข้ามาจีบคุณนะแต่มันมีความกลัวมันมีความไม่มั่นใจมันมีความไม่แน่ใจคือคุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณดูมีเสน่ห์มาก คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะคุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณมีความโดดเด่นนะมีความเปล่งประกายมีเสน่ห์เป็นคนที่เป็นดาวเด่นเป็นเดือนเด่นเป็นคนที่มีความโดดเด่นและดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจเยอะนะคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะแต่ต้องบอกเลยว่าในความรู้สึกของคนที่คุณคุยคุยอยู่หรือว่าเกี่ยวข้องกับในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เขามองว่าคุณโดดเด่นมากมีเสน่ห์มากแล้วมีคนให้ความสนใจคุณเยอะมากหรือคุณอาจจะเป็นคนที่คนพูดถึงเยอะนะพูดถึงในแง่ของความโดดเด่นนะในแง่ของความมีเสน่ห์ในแง่ของความสมบูรณ์แบบนะคุณอาจจะมีความร่ำรวยนะรวยเสน่ห์รวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองหรือมีความโดดเด่นในหลายๆเรื่องนะซึ่งมีคนพูดถึงคนเยอะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะนะมีคนที่ เมาส์มอยหอยสังนะในเรื่องของคุณเนี่ยเยอะนะในแง่ดีนะในแง่ของความโดดเด่นในแง่ของความร่ำรวยในแง่ของความหล่อสวยในแง่ของความแบบ เปล่งประกายอ่ะเออนะมีความฮอตอยู่ในตัวสูงมากนะคะซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เขารู้สึกกังวลใจนี่แหละนะกลัวคุณจะไม่โสดจริงคิดว่าคุณโสดจริงหรือเปล่าจริงๆแล้วคุณมีใครอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณตรงๆมันยังมีความกลัวมันมีความกังวลมีความสับสนอยู่นั่นเองแต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณดูจากพลังงานตรงนี้ชัดเจนเลยนะเขาน่าจะมีความรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณแล้วแหละหรือหลงเสน่ห์คุณเข้าให้แล้วแหละนะแต่อาจจะไม่กล้าเข้ามาจีบเพราะว่ามันมีความกลัวอยู่กลัวหน้าแตกกลัวคุณจะมีแฟนแล้วกลัวเดินไปเหยียบเท้าใคร เสี่ยงไปไหมนะทุ่มไปเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออดูเขามีความรู้สึกกลัวกังวลในจุดนี้เพราะไพ่ขึ้นพลังงานของความรู้สึกคลุมเครือ รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากนะมีเสน่ห์มากจนเขาไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะจีบอะแต่ถามว่าคิดที่จะจีบไหมคิดนะ มีความคิดที่อยากจะจีบมีความคิดที่อยากจะแบบสานสัมพันธ์แต่มันมีความกลัวอยู่กลัวคู่กลัวกลัวแบบ กลัวมีคนจีบคุณอยู่กลัวคุณมีแฟนแล้วกลัวมีคนสนใจคุณอยู่แล้วอาจจะแบบมีปัญหาที่หลังอะไรทำนองเนี้ยเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือลักษณะอย่างไรเนาะ Knight of Cups Eight of Wands Seven of Wands ไพ่ที่พลังงานอย่างนี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะค่อยๆเข้าหาคุณนะ นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะคืบหน้าเนี่ยแหละ จากการที่เขาเนี่ยจะพยายามเข้าหาคุณ เขาอาจจะไม่รีบนะ นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้แบบเข้ามาแบบโจ่งครึ่มรีบๆเข้ามารีบๆเข้าหารีบๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่รีบ แต่เขาจะค่อยๆสืบ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณ ค่อยๆเข้าหาคุณทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็อาจจะรวบรวมความกล้าเนาะ ในการเข้าหาคุณมากขึ้น อาจจะมีการหยอดนะ เออ โยนหินถามทาง หยอดหยอดคุณไป ต้อๆคุณไปเล็กๆน้อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย จนเขามั่นใจแหละ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกระตุ้นให้เขาเข้าหาคุณจีบคุณได้เร็วขึ้น คุณอาจจะต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนนะ แสดงออกกระตุ้นเขานิดนึงว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นานๆ จะทำอะไรก็รีบทำนะ แล้วก็ แสดงออกให้เขารู้ว่าเราก็สนใจเขาอยู่เหมือนกัน เขาจะได้มีแรงฮึดสู้นะในการเข้ามาจีบหนูยังไงล่ะ โอ้นะ ใครแล้วก็นายนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ